สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับปอยเต็นท์รถ MC99 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่เลยมีกระบะตอนเดียวนะคะ ตู้ทึบด้วยนะคะ พร้อมวิ่งงานได้เลยค่ะ พร้อมวิ่งงานได้เลยนะคะ เป็นปี 2020 Z Edition กระบะตอนเดียว เครื่อง 2.4 นะ เครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ เดี๋ยวไปชมรอบๆคันกันนะคะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ลูกค้านะ ปี 2020 ประมาณ2เมตร5ใช่ไหม ประมาณนี้นะคะ ถ้าพูดยังไงผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้านะขออภัยด้วยนะคะ Z Edition เฮ้ย มีกระทะผ่าด้วยนะคะ ลูกค้า นะคะมีล้อกระทะผ่าด้วยนะจ๊ะคันนี้นะทุกอย่างลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวตำรวจจับนะ เราลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ นี่ลงตู้เข้ามาชมรถที่ร้านของ MC99 ได้เลยนะคะ เปิดทำการทุกวันนะ8โมงเช้า6โมงเย็นนะคะ เบอร์โทรค่ะ 085 ค่ะ 5514545 นะคะ ราคานี้ขาย 499,000 บาทค่ะ 499,000 บาทเท่านั้น ออกรถ 9 บาทได้อยู่นะ ผ่อนเท่าไหร่ ผ่อนเดือนละหมื่นค่ะเพราะอันนี้ 72 งวดนะ กรณีที่ไม่ได้ใช้เงินดาวน์นะคะลูกค้า แต่ลูกค้าท่านไหนบอกพอมีงบดาวน์เนี่ยอยากจะวางเงินดาวน์วางได้นะคะ ค่างวดลดลงมานะคะ นี่ภายในของเขา 6 เกียร์นะคะ ตัวนี้ 6 เกียร์ แอร์แบ็กมี 3 ใบนะ ฝั่งคนขับฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ก้มข้างหลังนะคะนี่มาส่วนดูเลขไมล์นี่ เลขไมล์เอ้ย ไมล์น้อยจังเลย เลขไมล์วิ่งมาเพียง 74,902 กิโลเท่านั้นค่ะ มากค่ะลูกค้า ต้องรีบนะคะ คันนี้มันวิ่งได้เลยนะ วิ่งงานได้เลย คุณไม่ต้องไปเสียเงินใส่ตู้ทุงตู้ทึบอะไรแล้วนะคะ เนี่ยอะไรนะล้อกระทะพงกระทะผ่าก็ไม่ต้องไปใส่แล้วนะคะ เขาใส่ให้เรียบร้อย ลูกค้าเอาไปวิ่งงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องรถนะคะ ว่าจะกริบขนาดไหนค่ะ โอ้โห ลูกค้าขาห้องเครื่องรถสวยจริงๆค่ะ สวยมากๆนะคะคันหน้ายังเดิมเลยนะคะ โอ้ มันใหม่จริงๆค่ะลูกค้าไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ปกติรถตอนเดียวเนี่ยนะคะ เพราะว่าเขาไปวิ่งงานเนาะมันค่อนข้างจะแบบใช้งานทุกวันเนี่ย แต่คันนี้บอกเลยสวยมาก สวยจริงๆนะคะรถยนต์ปี 2020 นะคะ Z Edition กระบะตอนเดียวนะคะ Airbag ABS มีครบ ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วรีบๆเลยนะคะพี่ขารีบๆเลยนะคะ สินค้ามี 1 ต่อ 1 นะ สินค้ามี 1 ต่อ 1 นะคะ ขอย้ำนะคะ ราคาคันนี้ 499,000 บาทค่ะ 499,000 บาทกับรถยนต์ปี 2020 นะ Z Edition นะคะ เบอร์โทรก็ 085 ค่ะ 5514545 สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ยังไงฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ